สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเจอกับชั่วโมงคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะอ่ะมาดูวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะอ่ะในหนังสือของนักเรียนนะคะจะอยู่ในหน้าที่สิบเจ็ดนะคะอ่ะดูนะคะหน้าที่สิบเจ็ดเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะอ่ะมาดูในกระดานนะคะครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะอ่ะของครูยกตัวอย่างก็คือเปรียบเทียบ แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะอ่ะเรามาดูจำนวนแรกก่อนก็คือ แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจำนวนกี่หลักคะอ่าสี่หลักนะคะหลักที่อยู่ซ้ายสุดนะคะนี่หลักที่อยู่ซ้ายสุดก็คือหลักอะไรคะหลักพันนะคะเพราะฉะนั้นแปดในหลักพันก็จะมีค่าเท่ากับ แปดพัน นะคะอ่ะมาดูจำนวนที่สองก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะเป็นจำนวนกี่หลักคะจำนวนห้าหลักนะคะนี่นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักนะคะหลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักอะไรคะเลขหนึ่งอยู่ในหลักอะไรหลักหมื่นนะคะทีนี้หนึ่งในหลักหมื่นนะคะมีค่าหนึ่งหมื่นนะคะดังนั้นนะคะ แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คะอ่านะคะก็คือน้อยกว่านะคะก็คือใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะเครื่องหมายน้อยกว่าสังเกตยังไงนักเรียนดูเลยนะคะที่เป็นหัวแหลมถ้าจำนวนไหนน้อยกว่าอ่าหัวแหลมจะหันไปทางนั้นนะคะอ่านี่คือตัวอย่างนะคะที่ครูยกตัวอย่างให้ดู อ่าการบ้านนะคะในแบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่สิบสองกับสิบสามนะคะในหัวข้อ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นะคะการเปรียบเทียบจำนวนอ่ามาดูคำสั่งนะคะจงเติม จงอ่าเติมคำตอบและเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะทีนี้มาดูข้อหนึ่งเดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้ดูนะคะอ่าเปรียบเทียบ แปดพันเก้าสิบ กับ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ อ่า แปดพันเก้าสิบ เป็นจำนวนกี่หลักคะเรานับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เราเขียนไปเลยว่า สี่หลักนะคะต่อไป หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ เป็นจำนวนกี่หลักคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะคะเขียนห้าลงไปเลยดังนั้น แปดพันเก้าสิบ มากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ คะอ่าน้อยกว่านะคะหรือ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ เป็นไงคะมากกว่า แปด พันเก้าสิบ นะคะต่อไปในหน้า สิบสาม นะคะข้อสองค่อยเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนักเรียนมาดูเลยนะคะข้อหนึ่ง สามหมื่นสี่สิบหก เป็นยังไงกับ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบ คะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับให้นักเรียนใส่เครื่องหมายลงไปเอามาดูสามเอาทดก่อนได้เลยนะคะ สามหมื่นสี่สิบ หก นะคะอ่าโทษโทษโทษ สามหมื่นสี่สิบหก นะคะอ่าเราเทียบดูเลยนะคะอ่ามันจะเป็นไงคะมากกว่าก็เลยใส่เครื่องหมายมากกว่าลงไปเลยนะคะต่อไปข้อสามนะคะเติมเครื่องหมายถูกต้องหน้าข้อความที่ถูกต้องและ เครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ผิดนะคะตรงนี้ให้นักเรียนอ่านโจทย์เลยแล้วสังเกตว่ามันถูกหรือผิดแล้วก็ให้ใส่เครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูสั่งไปนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย